ใครเป็นผู้ชายที่มีความเครียดระวังเป็นโรคตาโรคนี้นะคะ มาดูจอประสาทตาปกติของคนเรากันก่อนนะคะ ตำแหน่งนี้คือจุดรับภาพค่ะ มาดูที่ภาพนี้นะคะ จะเห็นว่าตรงจุดรับภาพดูบวมๆเหมือน bubble ขึ้นมา ภาพนี้คือจุดรับภาพที่บวม ซึ่งเป็นลักษณะที่เราเจอในคนที่เป็นโรคนี้ค่ะ ภาวะนี้เรียกว่าโรคจุดรับภาพจอประสาทตาบวม หรือศัพท์ทางการแพทย์ เราเรียกว่า Central Serous Chorioretinopathy หรือเรียกสั้นๆว่า CSC ค่ะ มักเกิดในผู้ชายวัยทำงานอายุ 20-50 ปีนะคะ อาการจะเป็นแบบเฉียบพลัน ก็คืออยู่ดีๆ ก็จะเห็นภาพตรงกลางมัว หรือเบี้ยว หรือเห็นเป็นจุดดำๆ หรือบางคนอาจจะเห็นความเข้มของสีผิดปกติไปค่ะ ปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดโรคนี้คือความเครียด การพักผ่อนน้อย การสูบบุหรี่ หรือการใช้สเตียรอยด์ค่ะ การรักษาที่สำคัญที่สุดคือการลดปัจจัยเสี่ยงนะคะ คือ 1. ลดความเครียด 2. ลดความเครียด และ 3. ลดความเครียดค่ะ เราพบว่าถ้าลดปัจจัยเสี่ยงได้ คนไข้มักจะหายได้เองภายใน 3 เดือนค่ะ หากไม่หายเองอาจต้องฉีดสีเพื่อหาจุดรั่วของน้ำ และยิงเลเซอร์เพื่อปิดรอยรั่วค่ะ ใครเคยมีอาการแบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะคะ